ชั่วโมงนี้เรามาดูวิธีการวาดดอกซากุระกันค่ะ การวาดดอกซากุระจะใช้เครื่องมือวงรี กำหนดขนาดเส้นเป็น 3 พิกเซล กำหนดสีเส้นเป็นสีชมพูค่ะ จากนั้นก็วาดเป็นกลีบนะคะ 1 กลีบ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ระบายสี โดยไปที่เครื่องมือถังสี เลือกสีชมพูอ่อน จากนั้นนะคะ จะทำการคัดลอกกลีบดอกให้ได้ทั้งหมด 5 กลีบค่ะ ไปที่ Select นักเรียนอย่าลืมตั้งค่าเป็น Transparent Selection นะคะ เพื่อกำหนดสีพื้นหลังให้มีค่าโปร่งใสค่ะ ทำการคัดลอกนะคะ แล้วก็ต่อขึ้นมาให้เป็นดอกได้เลยค่ะ จากนั้นก็ระบายในส่วนของเกสรนะคะ ไปที่เครื่องมือถังสี เลือกสีชมพูอมม่วง เสร็จแล้วก็วาดในส่วนของเกสรเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ โดยใช้เครื่องมือดินสอ กำหนดขนาดเป็น 3 พิกเซลนะคะ กำหนดสีม่วง ก็ลากเป็นเส้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ได้ดอกซากุระขึ้นมา 1 ดอกแล้วค่ะ ทำการคัดลอกดอกซากุระขึ้นมาอีก 1 ดอกนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนสีค่ะ ไปที่เครื่องมือถังสี นักเรียนเปลี่ยนเป็นสีที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้คุณครูมีดอกซากุระทั้งหมด 2 ดอก จะทำการคัดลอกขึ้นมาอีก ให้ได้ 6 ดอกนะคะ เพื่อที่จะทำการ ปรับขนาดของดอกซากุระให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เริ่มที่คู่ที่ 1 นะคะ ทำการรีไซส์ ให้เหลือ 60% จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ส่วนคู่ที่ 2 เป็น 70% คลิกปุ่มโอเค คู่ที่ 3 ทำให้เป็นดอกเล็กสุดนะคะ เป็น 40% นะคะ คลิกปุ่มโอเค ตอนนี้เรามีดอกซากุระทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ ก็คือขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กค่ะ เมื่อได้ดอกเสร็จแล้วนะคะ ส่วนต่อมาที่จะวาดกันก็คือส่วนของกิ่งค่ะ การวาดกิ่งซากุระนั้นจะใช้เครื่องมือดินสอ เสร็จแล้วเลือกสีน้ำตาลเข้มค่ะ อย่าลืมกำหนดขนาดเส้นนะคะ ให้เป็นขนาด 4 พิกเซล และนักเรียนก็สามารถวาดเป็นกิ่งได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถออกแบบภาพได้ตามความชอบนะคะ วาดอีกกิ่งหนึ่งนะคะ พอวาดกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำดอกซากุระเข้าไปตกแต่งที่กิ่งได้เลยค่ะ ไปที่เครื่องมือ Select จากนั้นเลือกดอกใหญ่ก่อนค่ะ นักเรียนอย่าลืมคัดลอกนะคะ ตอนนี้ก็เอาดอกใหญ่ของอีกสีหนึ่งไปได้เลยค่ะ สามารถวางซ้อนกันได้นะคะ เพื่อความสวยงามของภาพ แล้วก็เอาดอกขนาดกลางค่ะ ดอกขนาดเล็ก เสร็จแล้วค่ะ ดอกซากุระ นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะวาดกิ่งขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง หรือวาดลำต้นเพิ่มเติมได้ค่ะ